สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญสะสม เหรียญเก่า เหรียญหายาก เหรียญโบราณ วันนี้พี่จอยก็จะมาพูดถึงเหรียญ10 บาท ที่มีใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญกษาปณ์ชนิด 10 บาท ปีพ.ศ. 2545 เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ติด ลำดับในเรื่องของ การผลิตนะคะ ก็ผลิตออกมาเยอะพอสมควรนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันก็ หายากนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ UNC หรือว่าเหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งาน ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่100กว่าบาทนะคะ หรือว่าประมาณ120บาท ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่20-30 บาทนะคะ 30-40 บาท แล้วแต่สองคนจะตกลงกันนะคะ เป็นเหรียญที่สวยงามมากอีกเหรียญหนึ่งนะคะ เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2545 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวัดอรุณราชวรารามนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ในปัจจุบันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอ ที่ เวลาไปตลาดจับจ่ายซื้อของก็เก็บได้ก็เก็บนะคะ เหรียญกษาปณ์ก็จะมีการผลิตอยู่ที่ระหว่างปีพ.ศ. 2531 นะคะ ประกาศใช้ปีพ.ศ. 2531 นะคะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 160 ล้านเหรียญเลยนะคะ มากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่จอยสังเกต พบเจอยากแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เป็นเหรียญพ่อหลวงของเรานะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ พี่จอยก็จะชอบสะสมนะคะ เหรียญ นี้ก็จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเขาจะมีรอยแตกงานะคะ ไม่เหมือนกับเหรียญที่พี่จอยเปรียบเทียบดูนะคะ อันนี้จะมีรอยแตกงาเยอะมากๆเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผ่านการใช้งานมาเยอะก็เป็นได้นะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ในสายตาของพี่จอยว่าสวยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้ก็ ลองเก็บดูนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะ ราคาก็เกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ก็มีการประกาศออกมาใช้ครั้งแรกก็ปีพ.ศ. 2531เป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีนะคะ เขาประกาศเอามาใช้แทนในการใช้ธนบัตรราคาชนิด10 บาท ที่ได้ยกเลิกไปแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกด้านหน้าของเหรียญก็คือเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นภาพวัด พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะคะ เปรียบเทียบนะคะ พี่จอยเปรียบเทียบว่า2เหรียญนะคะ เหรียญทางด้านซ้ายก็จะมีรอยแตกงามากมายเลยนะคะ ทั้งๆที่จะเป็นปีพ.ศ.เดียวกันนะคะ แต่เหรียญ ด้านขวามือจะมีความชัดเจนสวยงามกว่านะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกงานะคะ ไม่ทราบว่าจะอยู่ที่ การใช้งาน ผ่านการใช้งานมาเยอะหรือเปล่า หรือว่าเป็นการผลิตที่ผิดพลาดนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามนะคะ สวยงามมากมายเลย เก็บได้เก็บเลยนะคะ มีการซื้อขายถ้าเป็น UNC ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่100ถึง120 บาทนะคะ แต่ถ้าผ่านการใช้งานก็อย่างที่จอยบอกนะคะ แล้วแต่ 20-30 บาท 40 บาท แล้วแต่สองคนจะตกลงกันนะคะ พี่จอยก็เก็บไว้เยอะเหมือนกันนะคะ เก็บไว้ดู เก็บไว้เป็นมรดกตกทอด หรือว่าเก็บไว้ ให้ลูกหลานได้ดูภายภาคหน้า นะคะ เพื่อนๆจ๋า การเก็บคือการออม ออมไว้ ออมได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามนะคะ เหรียญปีพ.ศ. 2545 แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญที่พี่จอยนำเสนอวันนี้เป็นเหรียญที่ มีรอยแตกงานะคะ มีรอยแตกเป็นริ้วๆเลยนะคะ แต่พี่จอยก็ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะผ่านการใช้งานมา เยอะมานานนะคะ แต่ว่ามาเปรียบเทียบปีพศเดียวกันก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เป็นเหรียญที่พี่จอยคิดว่าก็ แปลกนะคะ นี่ค่ะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ2เหรียญนะคะ ถ้าเป็นด้านหัวนะคะก็จะไม่ผิดปกติเท่าไหร่นะคะ แต่เหรียญทางด้านขวามือจะสมบูรณ์มากกว่านะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วของเขาก็จะแปลกอยู่ตรงที่สระอูจะหลุดอยู่ ข้างล่างนะคะเหมือนกับว่า เป็นการปั๊มผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ถ้าชอบสะสมก็ลองหัดสังเกตดูนะคะเก็บได้เก็บเลยค่ะก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆที่พี่จอย แนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมได้รู้ได้เห็นนะคะ ผิดพลาดประการใดพี่จอยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า